เกิดเหตุไฟไหม้วัดไทยในสหรัฐนะคะ ดับ 2 ศพโหเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ที่วัดไทย ย่านถนนแอนโทนีเขตบรอนซ์นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ โดยมีผู้เสียชีวิต 2 รายค่ะ รายงานระบุว่าไฟได้ลุกโหมขึ้นนะคะ ช่วงหลัง 6 โมงเช้าเล็กน้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเผยว่าพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคในการดับไฟ เนื่องจากมีรถคันหนึ่งจอดขวางทางหัวดับเพลิงอยู่ ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 2 ภายในเวลาไม่กี่วันนะคะ ที่มีรถจอดอยู่หน้าหัวดับเพลิง จนนำไปสู่การเสียชีวิตดังกล่าวนะคะ โดยเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดวันอาทิตย์ย่านบรุกลิน และเหตุการณ์ครั้งนี้พบร่างผู้เสียชีวิต 2 ราย บริเวณชั้น 2 ของกุฏิข้างวัด เป็นร่างของพระสงฆ์1รูป และแขกอีก1คนสำหรับพระสงฆ์นะคะ ที่มรณภาพมีอายุมากแล้ว และมีปัญหาด้านสุขภาพร่วมด้วยนะคะ ส่วนสาเหตุไฟไหม้นะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระบุว่าเกิดจากเครื่องทำความร้อนหรือว่าฮีเตอร์นะคะ อยู่ใกล้กับวัสดุติดไฟบนชั้น 2 ค่ะ โดยคุณมยุรีศรีพิรมนะคะ เหรัญยิกวัดนะคะ เผยว่าวัดนี้มีความสำคัญ เพราะเป็นวัดพุทธแห่งแรกในเขตบรอนซ์และชุมชนชาวพุทธได้ร่วมแรงร่วมใจกันสัญญาว่าจะบูรณะขึ้นมาอีกครั้งค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ